คือผมจะเจอนะครับ เป็นกองหินแบบนี้นะครับ ตลอดทางที่ผมเดินมาเลยครับ ลองสังเกตกันดูนะครับผม จะมีกองหินแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับผม โอ้ นี่ครับ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะผม เป็นจุดที่พระท่านเดินจงกรมนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนพระท่านอาจจะใช้เป็นกุฏินะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปปั้นของน่าจะเป็นเปรตเนาะ มือยาวๆนะครับ นี่ครับ ปากเล็กๆนะครับผม นี่ครับ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เลยนะครับผม ตรงนี้มีรูปปั้นพญานาคนะครับ โอ้ ตรงผนังถ้ำนะครับผมก็มีการวาดภาพนะครับ น่าจะเป็นภาพของบนสวรรค์เนาะนะครับ ด้านในมีพระพุทธรูปนะครับผม งูใหญ่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เลยปั้นเป็นรูปปั้นไว้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นที่มาของถ้ำโขงเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิพระร้างนะครับสวัสดีครับ ผม aun คนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำโขงนะครับ อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนเนาะนะครับ มาสำรวจถ้ำโขงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ อ่า น่าจะเป็นบริเวณภายในวัดนะครับ ผมก็จะมีนะครับ ทางขับขึ้นมานะครับผมจนถึงจุดนี้นะครับ จะเป็นทางลาดยางนะครับผม ครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกครับผมทางขึ้นถ้ำโขงนะครับ ครับ คือสถานที่นี้นะครับ เงียบสงบมากๆนะครับ ถ้าผมพูดเบาต้องขออภัยนะครับผมด้านล่างของเรานะครับ จะเป็น อ่า อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม เงียบสงบร่มเย็นมากนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายสถานที่ภายในสำนักสงฆ์ถ้ำโขงเยอะนะครับผม เพราะว่าเป็นการ <laughs> กลัวเป็นการรบกวนพระอาจารย์ท่านเนาะนะครับ เพราะ เพราะว่าในภายในสำนักสงฆ์นะครับ จะเงียบสงบมากเลยเนาะนะครับ คือจุดนี้นะครับ เป็นเส้นทางเดินไปยังถ้ำโขงนะครับผม ก็จะอยู่คนละฝั่งนะครับผมกับ อ่า ทางวัดเนาะนะครับ นะครับ ก็ในระหว่างทางไปยังถ้ำโขงนะครับ ก็จะมีศาลานะครับ เป็น น่าจะเป็นศาลาสำหรับพักเนาะนะครับ คือมันมีหลายเส้นทางมากนะครับ มีทางแยกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีทางแยกฝั่งนี้นะ แต่จุดนี้นะครับ ไม่มีป้ายบอกนะครับผม ไม่แน่ใจว่าต้องเดินไปทางไหนนะครับ เออ ไม่มีป้ายเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นฝั่งขึ้นเขาเนาะ เนี่ยผมเป็นทางขึ้นไปเล็กๆนะครับ ผมคิดว่าเนาะจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่พระท่านเดินจงกรมนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนพระท่านอาจจะใช้เป็นกุฏินะครับผม แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ไม่ได้ใช้นะครับผม นี่ ตรงผนังก็น่าจะใช้ผ้าเนาะกั้นเอานะครับผม ตอนนี้เหลือแค่เสานะครับ แล้วก็จะมีแท้งน้ำใหญ่ๆด้านข้างนะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ คือด้านนอกแดดร้อนมากนะครับแต่โซนนี้นะ น่าจะเป็นป่าทึบเลยนะครับ แสงเข้ามานิดเดียวเองครับผม ในทางเดินโซนนี้นะครับผมก็จะมีผ้าเหลืองนะครับคลุมบนต้นไม้นะครับ ไปนะครับตามเส้นทางเนาะแล้วก็จะมีสายยางนะครับเป็นท่อ พี อี นะครับผม ไม่รู้ว่ามาถูกทางไหมนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ไม่มีป้ายนะมีแค่ป้ายบอกตรงทางขึ้นนิดเดียวนะครับผม ก็ทางจะค่อยๆชันขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ คือจากที่ผมสังเกตนะครับด้านข้างนะจะเป็นลำธารเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือน้ำแห้งไปหมดแล้วนะครับ ในช่วงฤดูฝนเนาะ น่าจะสวยงามนะครับโซนนี้นะ ฝั่งด้านนี้นะครับผม ผมเดินมาเจอเป็นเพิงหินเล็กๆนะครับ โอ้ นี่ครับผม สวยมากนะ ดูฐานของเขานะครับ เล็กๆเองนะครับผมฐานเขาแล้วก็จะมี ร่องรอยเป็นเสานะครับอยู่นี้น่าจะเคยมีกุฏิพระเมื่อก่อนท่านอาจจะรื้อออกนะครับผม โอ้โห สวยมากนะครับนี่ ดูฐานของเขานะ เล็กๆเองนะครับ เหมือนจะไหลลงนะครับแต่ก็ไม่ไหลเนาะ หินโซนนี้เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นแล้วนะครับผม นี่ ตอนนี้นะครับผมเดินขึ้นมานะครับ บนยอดเขานะครับผมคือผมจะเจอนะครับเป็นกองหิน แบบนี้นะครับ ตลอดทางที่ผมเดินมาเลยครับ ลองสังเกตกันดูนะครับผมจะมีกองหินแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับผม โอ้ นี่ครับ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะผม ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับคือกองหินนะครับเยอะมากนะเห็นไหม ตรงนู้นตรงนู้นเนี่ยครับคือข้างทางทั้งสองฝั่งก็คือมีแต่กองหินทั้งนั้นเลยนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่เห็นป้ายเลยนะครับไม่รู้ผมมาถูกไหมนะ เนี่ยครับผมขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ โอ้โห แปลกๆนะ คือ กองหินก็ไม่ได้มีแค่กองเดียวนะผมเห็นไหม มีหลายกองนะนี่ครับ ถ้าใครรู้นะครับว่ากองหินเหล่านี้นะครับเขาสร้างขึ้นมาทำไมนะก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ครับคล้ายๆหรือว่าเป็น สัญลักษณ์ให้เราเดินตามทางขึ้นไปหรือเปล่านะครับ เห็นไหม นี่ มีทั้งกองใหญ่กองเล็กนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ผมมาถูกทางไหมนะครับ <laughs> เห็นเหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปนะ ก็เส้นทางที่ผมเดินมานี้นะครับค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ แล้วก็ชันมากนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาน่าจะถึงนะครับผม แต่ก็เป็นเหมือนทางรถเลยอะ หลังจากที่นั่งพักเหนื่อยชมวิวนะครับก็ หายเหนื่อยแล้วนะครับเดินทางกันต่อครับ ครับเส้นทางนะครับผม เริ่มเดินเข้าไปในป่าแล้วครับผม โอ้ ตรงนี้เป็นเพิงหินนะครับ พื้นนะครับยังเรียบๆอยู่เลยนะเหมือนมี นาพระมาจำพรรษาอยู่จุดนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับพื้นจะเรียบเลยนะครับ วันนี้แดดร้อนมากๆนะครับ ทางก็ค่อนข้างที่จะชันขึ้นชันขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มเห็นบันไดนะครับผม เป็นดินนะครับ ทางก็ค่อนข้างจะรกนะ เหมือนไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับผม โอ้ นี่ครับ ตอนนี้เห็นรูปปั้นพระแล้วครับผม โอ้ เนี่ยครับ ถ้ำโขงนะครับ จุดนี้มีสองวัดหรือเปล่านะครับผม โอ้โห ด้านบนนะผม เป็นรูปปั้น อ๋อ เป็นเหมือนนะครับ อ่า ใน นรกเนาะนะครับผม จะมีท่านยมบาลนั่งอยู่นะครับ แล้วก็มีรูปปั้นแบบ คล้ายๆเป็นเปรตเนาะ มือยาวๆนะครับผม โอ้โห ถึงจนได้นะครับ นี่ ก็ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับผม โซนนี้ โอ้โห ขนาดเดินขึ้นมาเฉยๆยังเหนื่อยนะครับ ถ้าท่านนำปูนนำหินนำเหล็กขึ้นมาได้ยังไงเนาะ อัศจรรย์มากนะครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมด้านบนนะครับ โอ้ โอ้โห นี่ครับคือ เรามองเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับผม ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ พระท่านน่าจะไม่อยู่นะครับ โห คือ จุดนี้นะครับใหญ่มาก นะครับ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เลยนะครับผม ตรงนี้มีรูปปั้นพญานาคนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นรูปปั้นของ ม้านะครับผม เดี๋ยวผมพามาดู รูปปั้น ท่านยมบาลฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอ้ นี่นะครับ โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะ ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปปั้นของน่าจะเป็นเปรตเนาะ มือยาวๆนะครับ นี่ครับปากเล็กๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นท่านยมบาลนะครับผม นั่งมองลงไปด้านล่างนะครับ โอ้โห มาคนเดียวก็หลอนๆนะครับนี่ ขนาดตอนกลางวันนะครับ ไม่เป็นไรเนาะเรา มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับผม ไม่ได้มาคิดร้ายนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปชมนะครับ ถ้ำโขงกันนะครับผม ตัวนี้เป็นรูปพญานาคนะครับผม ห้าเศียรนะครับ โอ้โห โอ้ ตรงผนังถ้ำนะครับผมก็มีการวาดภาพนะครับ น่าจะเป็นภาพของ บนสวรรค์เนาะเป็นภาพเทวดาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนสำหรับอ่า เป็นที่ที่พระท่านนะครับมาจำพรรษาเนาะแต่ตอนเนี้ยไม่มีพระอยู่นะครับผม คือฝุ่นก็ ฝุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับน่าจะไม่นานนะครับผม แต่เริ่มนะครับเปื่อยไปแล้วนะเพราะว่ามีปลวกกินนะครับ นี่ มีหมอนมีถ้วยมีจานนะครับมีน้ำดื่มด้วยนะ ครับด้านในมีพระพุทธรูปนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ โอ้โห เนี่ยผมรูปปั้นต่างๆเนาะ คือสามารถเห็น อ่างเก็บน้ำด้านล่างได้เนาะ สวยมากนะครับผม โอ้โห ก็คือด้านบนนะครับผม ด้านบนยิ่งสวยครับก็คือเป็นรูปวาดเนาะ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะครับเป็นรูปวาดของนะครับอะไรนะใครดูคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้น่าจะเป็นดวงอาทิตย์หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีดาวข้างๆหรือเปล่านะ สวยมากนะครับ แล้วก็ดูสีของผนังถ้ำด้านบนนะครับ นี่ เหมือนลอยอยู่บนอากาศอย่างนี้เลยเนาะ โอ้โห สวยมากครับผมถ้าใครนะครับ อยากมาเที่ยวชมนะครับผมก็เชิญได้นะ ที่สำนักสงฆ์ถ้ำโขงนะครับ อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมก็เดินขึ้นมา ค่อนจากวัดถ้ำโขงนะค่อนข้างที่จะไกลครับผมน่าจะประมาณเกือบหนึ่งกิโลเลยครับ ทางชันขึ้นมานะครับผม ด้านในฝั่งนี้นะครับมีรูปปั้น น่าจะเป็นพญางูขาวเนาะงูเผือกนะครับผม นี่ ไม่แน่ใจนะเมื่อก่อนท่านอาจจะเคยพบ งูใหญ่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับเลยปั้น เป็นรูปปั้นไว้นะครับ โอ้โห เข้ามานี่ขนลุกเลยนะครับผม โอ้มาเป็นเล่นนะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นภาพวาดของช้างเนาะ สวยมากครับ โอ้โหไม่คิดนะครับว่าบนภูเขาจะมีสถานที่นะครับสวยงามแบบนี้เนาะ โอ้โห ก็คือดูจากรูปจากภาพนะครับไม่สวยเหมือนตัวจริงนะครับผมไม่สวยเหมือนสถานที่จริงนะ นะครับด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ โอ้ตรงนี้นะครับน่าจะ ผุพังไปมากแล้วครับผม นี่ปลวกกินไปหมดแล้วครับไม้น่าจะหักลงไปแล้วนะผมคิดว่านะครับ พระท่านน่าจะไม่ได้ขึ้นมานานแล้วครับผม ตรงนี้มีทั้งรูปวาดเนาะ นะมีพระพุทธรูปนะครับหลายองค์เลยครับ มีแบบเป็นไม้แกะสลักก็มีนะครับด้านในนะแต่ผมขอไม่ขึ้นไปนะผมเพราะว่าตรงนี้ ไม่แน่ใจนะครับกลัวหักนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้มีรังแตนด้วยครับโอ้ผมลืมดูนะนี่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  เดี๋ยวผมขอไปข้างนอกก่อนทำ เกือบไปแล้วครับผม โอ้ สวยมากเนาะ แล้วก็ด้านบนนะครับผมมี ถังน้ำนะครับ ถังสแตนเลสเนาะถังพลาสติกถังสแตนเลสเขาขึ้นมาได้ยังไงเนาะ ก็คือแต่ละสถานที่นะครับที่ผมไปนะครับส่วนมากผมจะแบบ น่าทึ่งนะครับที่เขานะครับนำสิ่งของแบบเป็นถังน้ำนำหินนำเหล็กนำปูนขึ้นมาได้ยังไงเนาะ สูงมากนะครับขนาดผมเดินมาเฉยยังเหนื่อยมากเลยนะ ครับเดี๋ยวผมพามาดู ฝั่งด้านนี้กันอีกนะครับ คือขึ้นมาด้านบนตรงจุดนี้นะครับเย็นมากเลยนะผมว่าลมน่าจะผ่านนะครับผม โอ้โห คือเข้ามาจุดนี้นะครับ ขนลุกวูบวาบวูบวาบเลยนะ ดูในคลิปอาจจะไม่น่ากลัวนะผมแต่สถานที่จริงนี่ก็คือโอ้โห ครับโอ้จุดนี้นะครับผม โอ้ เนี่ยครับ จุดนี้นะครับเป็นที่มาของถ้ำโขงเนาะ ก็สังเกตดูนะครับอาจจะโค้งนะครับผมเห็นไหม โค้งคดไปมานะครับตรงนี้เป็นรูเป็นปล่องขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้เกิดตรงกลางเลยนะครับ สวยมากเนาะ โอ้เป็นสถานที่มหัศจรรย์มากนะครับจุดนี้นะ สวยจริงๆครับผม นี่ เห็นไหมครับคือถ้ำจะโค้งเป็นเหมือนสะพานนะผม เป็นเหมือนสะพานไปเลยนะแล้วก็มีรูตรงกลางนะครับ คือน่าเราจะน่าจะสามารถไต่ด้านบนได้เลยนะผมว่านะครับผม สวยมาก นี่ครับ จุดนี้นะครับ เป็นเหมือนการเอาหินเนาะน่าจะมาถมนะครับผมให้เป็นที่เรียบๆนะ ฝั่งนี้ก็ถมให้เป็นที่เรียบๆไว้สำหรับเดินจงกรมนะครับผม นี่ ตรงจุดนี้ก็โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิพระร้างนะครับ ตอนนี้ก็คือปลวกกินไปหมดแล้วครับผม โอ้ ตรงนั้นรังแตนใหญ่มากนะครับนี่นี่นี่ ป๊าดรังบักใหญ่นะ แม่น่าจะเป็นร้อยตัวนะครับผม ตรงนี้ก็สังกะสีเนาะนะครับพระท่านน่าจะ อ่ารื้อออกจากนะครับกุฏิร้างนะครับเพราะว่าปลวกกินแล้วก็รื้อมาไว้ก่อนเนาะวันไหนขึ้นมาน่าจะมาบูรณะใหม่นะครับผมคิดว่านะ ตรงนี้จะเป็นคลองใหญ่นะครับผม นี่ครับ ปฏิทินสองพันยี่สิบสามนะเดือนกุมภานะครับผม ล่าสุดเดือนกุมภานะครับผมคิดว่าพระท่านน่าจะลงไปจำพรรษานะครับผมที่วัดด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านบนนะ อาจจะนะครับไม่สะดวกในการ หลายๆอย่างเนาะนะครับผม ก็ถ้ำนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นถ้ำร้างนะก็คืออยู่ในวัดนะครับผมอยู่ใน สำนักสงฆ์ถ้ำโขงเนาะ สวยงามมากครับผมอาจจะเป็นที่สำหรับให้พระท่านปลีกวิเวกมานะครับผมพวกไม้กวาดนะครับผมพวกข้าวของเครื่องใช้หม้อเนาะกาต้มน้ำร้อนเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผมนี่ ยังไม่รกเท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่ครับแทงน้ำนะครับผมโอ้น้ำยังเต็มอยู่นะครับ น่าจะใช้รองน้ำฝนนะครับ ตอนฝนตกลงมาเนาะ ตรงนี้เป็นหลืบหินนะครับผม โอ้โห สวยมากนะครับ นี่ แล้วก็วังเวงวังเวงยังไงไม่ดูนะ โอ้มีรูด้วยนะครับผม โอ้โห นะครับคือบริเวณจุดนี้นะครับเย็นมากๆนะ เย็นวุบวาบวุบวาบยังไงไม่รู้นะ นะครับ เหมือนเป็นรูเข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องมองดีๆนะเผื่อมีต่อมีแตนนะครับ สวยมากนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝั่งด้านนี้นะครับเป็นเพิงถ้ำ เล็กๆนะครับผมดูแล้วนะครับน่าจะเป็นทางไหลของน้ำเวลาฝนตกเนาะอุ้ย ตุ๊กแกนะวิ่งเข้าไปนะครับเมื่อกี้ เวลาฝนตกนะครับน้ำน่าจะ ไหลลงมาจุดนี้เลยนะ โอ้โห เงียบสงบครับ โอ้ ตรงนี้มืดมากครับผม น่าจะสุดแล้วครับผมตรงนี้ เป็นทางตันตรงนี้เป็นหลืบนะครับหินเล็กๆเนาะ ตุ๊กแกถ้ำตัวเล็กๆนะครับเยอะมากเลยนะ น่าจะสุดแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับผมพาทุกคนนะครับไปชมฝั่งฝั่งด้านนู้นเนาะนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมจะพาไปชมฝั่งด้านนี้ครับ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนเป็นเพิงหินเป็นถ้ำเนาะนะครับแล้วก็จะมีถังน้ำนะครับผม นี่เป็นถังรองน้ำนะครับ น้ำยังเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาให้ก่อนเนาะเพราะว่ากลัว ยุงไข่นะครับผม ขออนุญาตนะครับ ปิดไว้นะครับผมนี่ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับผม ถังนี้ก็น้ำเต็มอยู่ครับ โอ้โห ตรงนี้มันเป็นเหมือนเพิงหินเนาะ นะครับแล้วก็มีถังน้ำเต็มเลยครับ เดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับผมเผื่อมีรังแตนนะครับ ตรงนี้มีสังกะสีนะครับผม มีผ้าเหลืองนะครับของพระท่านด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเป็นเหมือนเชือกแขวนนะ โอ้เมื่อก่อนนะครับผมคิดว่าพระท่านน่าจะมาจำพรรษาจุดนี้ด้วยนะครับผม เห็นไหมด้านล่างคือเรียบเลยนะครับผมแล้วก็ ผมเห็นเป็นผ้าเหลืองครับผม โอ้โห ผ้าเหลือง น่าจะนานมากๆนะครับผมก็คือ โดนปลวกกินเลยนะครับ เห็นไหมเปื่อยไปหมดเลยครับผม นี่ ก็โอ้โห เนี่ยครับเป็นเพิงหินเนาะ เป็นเหมือนทางไหลของน้ำเลยนะครับ นี่น้ำน่าจะไหลลงมาตรงจุดนี้ก็ไหลนะครับ นี่ค่อยๆไหลมานะครับผม โอ้ ตอนฝนตกน่าจะสวยนะโซนนี้นะครับ น่าจะเป็นน้ำตกครับผมจุดนี้ เดี๋ยวผมลงมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับจุดนี้นะ ลักษณะนะครับเห็นไหมจะเป็นเว้าเข้าเว้าเข้านอนน่าจะโดนน้ำนะครับกัดเซาะเลยนะ นี่ครับรูเมื่อกี้จะไหลลงตรงนี้นะครับฝนตกนะครับน้ำอาจจะ โตนออกมาตรงรูนี้เลยนะผมคิดว่านะครับผม น่าจะมาฤดูฝนเนาะฤดูฝนน่าจะสวยมากเลยนะ สวย นะครับ หินโซนนี้ก็สวยครับผม แหมเว้าๆโค้งๆเนาะ ครับสมชื่อนะครับถ้ำโขงนะครับผม น่าจะไปไม่ได้แล้วครับผม เดินมาฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเห็น เป็นรูปปั้นม้านะครับ ตัวใหญ่มากนะ ต้นไม้โค้งเหมือนเป็นประตูเข้าไปเลยนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่พระท่านสรงน้ำเนาะ นะครับ ด้านล่างมีเศษหมอนเศษอะไรด้วยเนาะนะ โอ้ สวยงามแล้วก็อัศจรรย์มากนะครับจุดนี้ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะผมสำนักสงฆ์ถ้ำโขงเนาะนะครับจุดนี้นะครับจะเรียกว่าถ้ำโขงนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์ถ้ำโขงนะครับแต่จะอยู่บนภูเขานะ สำนักสงฆ์ถ้ำโขงนะครับจะอยู่ด้านล่างนะผมเราต้องเดินขึ้นเขาขึ้นมานะครับก็เส้นทางถือว่าชันมากๆนะครับผมแต่นะครับก็คุ้มค่ากับการเดินทางขึ้นมานะจะเจอสถานที่แบบนี้นะครับสวยมากนะครับผมเหมือนแบบ หลุดเข้ามาในที่ไหนสักแห่งเลยเนาะนะครับผมถ้าใครนะครับอยากมาชมก็เชิญได้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามรับชมมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ